เอาเดี๋ยวเอ็มก็ไปละ
กดดีบักมา
แคนคอเบิลโรดเปิดเทสห้องเซิร์ฟห้าสี่เก้าห้องสองรหัสกก
โอ้โหนี่มันยศ นี่มันหัวแคนยศสูง มันมียศดาวด้วยนะมันไม่รอเนี่ย
ผู้ใหญ่
แ
แต่ไอ้เชี่ยยศดอกที่เป็นหัวห้องอะเด็กไปเหี้ย
Okay, let's go.
นะ
บอกไอเด็กเขี้ย รีบเหรอ เอาซีไฟแปะไว้ที่กระจกและเอามีดฟันกระจก
ไม่มีอะไร
โอ้ซีไฟหลุดหลุดทั้งห้องแน่นอน
เดี๋ยวกูดูบีบักให้แท่นแท่นแท่นเดี๋ยวกูดูให้เพื่อน มามึงทำอะไรตรงนั้นอะ แน่นมา ไม่เลขเอา ไปนั่งเอนั่งเอ เพิ่ม
ไม่มีรถจริงๆแองเงินหนึ่งขอนี้ของ
All right, let's move out.
มายืนนะมายืนมาอยู่นี่ ติดเป๊ะ อัดคลิปอยู่นะ
อ้าวเอาหล่อด้วยจะทำ YouTube ให้ เอาให้ดูด้วยนะ แบ่งแบ่ง
ไอ้เชี่ยยาวมา
เอ้ยไม่มีใครดูยาวเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพวกมึงดูตรงไหนกันวะ
เอาแล้ว คนดูยาวอ่ะแล้วคนดูยาวล่ะ
ฮะ ใครดูยาว
ไม่รู้
เออ
Okay, let's
มาเดี๋ยวกู
ใคร
go.
ไม่มี
ดูยาว
ดูเองก็ได้
ใครดูสักคนหนึ่ง
เดี๋ยวกูดูเองก็ได้
อืม
ตอนแรกกูดูเอบนกับไอ้ม้าเว้ยแล้วก็ไอ้
กูดูบีบักอยู่อ่ะกูดูแท่นอยู่อ่ะ
ไม่รู้กูอยู่ในบีกูไม่รู้เรื่อง
โอ้ยยาวเยอะยาวเยอะ
ยาวเยอะ โอ้โหเลือดนิดเดียวเลย
มาแล้วยาวเข้าแล้วยาวเข้าแล้วมาร์คถอยถ้าถ้าไม่ไหวก็ถอยได้
เฮ้ยมากู กูจะตายว่ะ
โอ้โหเต็มเลยแบบ
เออ
มันห้องนี้มันชื่อว่าห้องอะไรโนเคมอป่ะ
อยู่ยาวหมดเลยวะ
แม่งเจ็บหมดทุกคนอ่ะ
ปืนมันโคตรแดงอ่ะพอเรายิงแล้วแม่งเราเหมือนสตันอ่ะ เดินช้า
มีงบ อยู่สี่ร้อยหาแคนเวลหกขึ้นมา เอาหัวแคนมารหัสสามลูก พอดี เพิ่มมูลค่าทูเอิญละแคท
แล้วมันไปแท่นไวจังวะ
เดี๋ยวก่อนนะเรายื้อเวลาเอา
อ้าวมีกิจกรรมแจกห้าสิบทูครับไอดีทอ
มันวิ่งกลับไปแล้วอ่ะ
ได้ยินเสียงเพลงปะ
ได้ยิน
มันไลฟ์สดอยู่ใน ทอล์ก อันนี้มันจะแจกค่าที่คิวทอล์กหนึ่งหนึ่ง
ห้องเอ ได้ยินเสียงตีนอยู่
ว่าเดี๋ยวมึงดูเวลาแล้วมึงรีบหนีเลยก็ได้
นั่นปืนคุ้นปืนกู
Bomb has been planted.
แม่งอยู่บี
เนี่ย
อยู่บีอยู่บี
ทำไมคนในแคเราใช้แต่มีดคาราบิดวะ
Double kill.
โอ้
อัพหนึ่งนะ
โทษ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 ที่อะไรมึง
กูกำลังย้ายดักเลย
Bomb defused. Mission success.
Okay, let's go.
เครียดเหรอ ก็เฮีย ยิงไม่ไปยิงเจ็บทุกตัวเลยแต่ไม่ตายสักตัว
ยาวโล่งเลยว่ะ
กูดูฝีมือ คนกระจอกเล่นอยู่
มึงแล้วแท่นอ่ะแท่นแท่นดูแท่นให้
มันไลฟ์สดอยู่อะใครยิงโคตรไก่เลย
กูลืมดูแท่นให้เพื่อน
ก็เอบนเยอะว่ะ ไอเอไปช่วยอะไรอ่ะไปเชื่อบ้าง
มึงดูแท่นไว้มึงดูมึงดูวีบักไว้มา
เออกูดูบีบ้างเอง
แล้วมันไลฟ์สดในคอมยังไงวะ จะไลฟ์มา
แม่งดูแท่นยัง
ตอนนั้นเจ็บตอนนั้นไอตัวนั้นเจ็บตัวนั้นเจ็บ
เอไก
น่ะ
อยู่ไม่ไหว
ไม่มาร์คว่างๆมึงไลฟ์สดหน่อยก็ได้ไลฟ์สดใน
Okay, let's go.
ในเฟซอะ มันไลฟ์สดในเอาเกมไลฟ์สด
เคสมันยังโดน คือไลฟ์ทำไมวะมันขะมันยังไงบ้างวะ
โชว์ไงโชว์ว่าเราเก่งพีบีหรือกาก
อืม เออ
ไปดูยาวให้หน่อยดิ
ได้ครับผม
เนี่ยยาวมาแล้ว
ระเบิดยาวมา
ไอ้เหี้ยยาวเข้าสามแยก
เพื่อ
โอ้ปืนโคตรแรง
อ้าว ทำไมไวยังวะ ไอตัวที่หนึ่งฝั่งมันอะปืนโคตรแรงเลยอะ
มันเกิดอะไรขึ้น ไอคีโมอ่ะไอคีโมมีเดเดมอนิกเก้า
Okay, let's go.
เออ
สิบวัน
กูต้องดูยาดูสามแยกกัน
โอ้โห เห็นเลย
เอ้ยยิงทนายไม่ตาย
โอ้
ไอ้ที่นี่มันสไนเฮดเอ้ยมันเฮดฮันเตอร์เหรอวะไอ้ยิงตัวสองนัดไม่ตาย เกินไปว่ะ
ก็ล้านเปอร์เซ็นต์นะใครจะไปรู้
เอือ ไอ้เหี้ยนี่มันก็หันกลับมาทำไมวะ
มันมีตัวหนึ่งอยู่แท่นอะ
แน่แน่แน่
All right, let's move out.
เล่นอย่าง
ไอ้นนท์ไอ้ไอ้ไหนในในนิยาย
เฮ้ยเพิ่มเลือดให้หน่อยดิ มันมายาวสองเมื่อกี้
แตกหนึ่ง
แล้วไอ้ไหนมันทำหน้าที่ไปเลยขายรหัสแล้วไง
โอ้แม่งยิงฟรีไฟกูด้วย
ขายรหัสยศตั้งห้าสิบถู
แตกสอง
มา
ถ้าที่หนึ่งมันไม่ยิงหัวกูมันยิงกูไม่ตายหรอกจริงๆ
แท่นแท่นแท่น มันอยู่มันถอยไปเอไกลแล้วมั้ง
ไอ้บนไอ้บน
ที่มีตัวแท่นตัว
โอ้ยโดยเหี้ยไปนั่ง
นั่นน่ะไอ้ไกล
มากูนี่นั่งยิงเลยครับโอ้
All right, let's move out.
ต่อยไหมไอ้ไม่ใช่คบต่อไหม ถ้าเธอไอดอลรัก
วิ่ง
เธอรู้รักฉันไหม โอ้โอ้โอ้ แคนเราที่ผ่านมันเป็นแคนไม่ต้องเอาจริงหรอกถึงแพ้ชนะแค่แจมดีๆแต่ต้องเป็นของเรา
โอ้ยเหี้ยแท่นมาไม่มีใครดูแท่นเลยว่ะ
เข้าใจปะ
เอาจริงเหรอ
เอ้า
แท่นมาแท่นมา เอื้อแท่นแตก
ไอ้มาร์คอ่ะเลือด อยู่นี่ เนี่ยเลือดอยู่เนี่ย
ตรงไหน
เนี่ย
เออหกสอง
ไหนอะ ในเอ ไปกระโดดแท่นตัวหนึ่งดิ
ไอโดโดดแท่นดิ
ไปเลย โดอะไรของโดเนี่ย ถ้าแพ้นะโดนะ
แพ้แล้วไง
แพ้ก็แพ้ไงไม่มีอะไร
มันเจ็บหนักนะเว้ยเนี่ย
ไม่นะมึงนี่กากที่หายเลย
อ่ะแล้วพวกมึงรีบตายทำไมอ่ะ
กูรีบให้มึงโหดไงกูอยากให้ มึงโชว์โหด
Blue team win.
ก็ตอนแรกกูยิงยิงกดมันร้อยมึงเข้ามึงไม่เข้าอ่ะดู
บ้าตัวตัวกูถือ ใส่หน้ากาก ซี บี ไอ ซี ถือ อาร์ อี Sport โดยตัวกูโคตรเทพไม่ใช่ไง เอ้า น้องเอ็มกัดกัดเอ็มแล้วน้องมันจะเล่น
เดี๋ยวตึ้งเวลาไปเนี่ยมันจะรู้ยังไงได้
บ